สิ่งสำคัญเวลาที่เรารู้สึกล้น จุดสำคัญคือการได้หยุดแล้วก็ถ่ายเทเอาอะไรล้นๆออกไปจากตัวเราบ้าง แล้วเราถึงจะไปต่อได้ เหมือนที่พอเราจัดตู้แล้วในวันถัดไป เราจะหยิบเสื้อผ้าชุดที่เรามั่นใจมาใส่ แล้วก็ไปลุยกับงานต่อไปสู้กับสิ่งต่างๆต่อได้นะคะ
Fastwork Podcast.
Heal ใจรายการที่จะชวนทุกคนมา Heal ตัวเองกันแบบ step by step ในเช้าวันหยุดค่ะ ในบ้านในห้องนอนของเราแล้วก็ในตู้เสื้อผ้าของเราอ่ะ มันมักจะมีมุมรกๆใช่ไหมคะ เราอยากจะชวนดูการดูแลความรู้สึกที่มันล้นอะความรู้สึกที่มัน overwhelm ความรู้สึกว่าเฮ้ยในหัวฉันมันมีเรื่องต่างๆมากมายที่มันวุ่นวายมันจัดไม่ถูกมันไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนมันไม่รู้จะไปเริ่มอะไรก่อน ซึ่งเชื่อว่าคนทำงานหลายๆคนหรือแม้แต่สมัยเรียนเนาะเด็กนักเรียนนักศึกษาก็คือเป็นกันได้เหมือนกันหมดเลยคือเฮ้ยมันมีเรื่องวุ่นวายจนมันเริ่มล้นละเราจัดระเบียบมันไม่ถูก เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะชวนมาเทค่ะ เทกระจาดสิ่งเหล่านั้นออกมาถามว่าเทเพื่ออะไรเทเพื่อจะมาจัดระเบียบกันใหม่ เพราะฉะนั้นเช้าวันเสาร์แบบนี้แบ่งเวลาให้ตัวเองลองเอาสิ่งที่มันล้นๆในตู้เสื้อผ้าในใจเราในสมองเราออกมากันนิดนึงนะคะ ดูกัน step by step ว่าเราจะจัดระเบียบเขาได้ยังไงบ้าง อย่างแรกหายใจลึกๆแป๊บนึงสแกนตัวเองก่อน คือถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเราล้นเราก็อาจจะยังยัดสิ่งต่างๆเข้าไปในตัวเราอยู่ เราอาจจะยังเฮ้ยไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็ยัดกลับเข้าไปในตู้เสื้อผ้าอันเดิมที่เราหงุดหงิดกับมัน รู้ตัวก่อนค่ะว่าเราล้น ถามว่ารู้ตัวจากอะไรได้บ้าง อาจจะทางกายก็ได้ เฮ้ยมันอึดอัด มันไม่โอเค มันรู้สึกแบบเฮ้ยมีใครมาสะกิดอะไรนิดนึงฉันหงุดหงิดแล้วนะ ปวดมวนท้อง ปวดหัว มันรู้สึกแบบเฮ้ยฉันเกินจะรับสิ่งต่างๆแล้วนะ step ที่สอง ตั้งท่าค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการเทเนาะ อพยพตัวเองออกจากสิ่งที่ทำอยู่ สิ่งที่วุ่นวายอยู่มาสู่ที่โล่งนิดนึงนะคะ อยู่ห่างจากจุดที่เรารู้สึกไม่โอเคนิดนึง เฮ้ยย้ายตัวเองกลับมาอยู่ในห้องห้องนอน จุดพักผ่อนของเรา หรือเฮ้ยเอาตัวเองไปอยู่ในห้องน้ำก็ได้นะ แบบเฮ้ยฉันขอสงบกับตัวเองแป๊บนึง ฉันรู้สึกโล่ง ฉันเตรียมจะเทแล้วนะ ถัดมาค่ะ เตรียมอุปกรณ์การเทนิดนึง เพราะว่าเราก็ต้องรู้เนาะว่าเราจะเทออกมาสู่อะไร อุปกรณ์การเทง่ายๆที่ฝ้ายจะลองเชียร์ก็คืออุปกรณ์การทำงานที่เรามีนั่นแหละ ถามว่าคืออะไรคะ กระดาษค่ะปากกา ดินสอเนาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ใกล้มือเราอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมใจนิดนึงว่าโอเค ฉันน่ะกำลังจะให้ตัวเองได้เทออกมาแล้ว ฉันจะหยุดพักจากสิ่งวุ่นวายสักครู่หนึ่ง ถ้าเกิดไม่ใช่สายเขียน อาจจะใช้สีสันก็ได้นะ วาดรูปก็ได้เหมือนกันนะ หรือถ้าไม่อยากทำอะไรเลย แค่เตรียมพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองก็โอเคค่ะ step ที่สาม จับเวลาตัวเองให้เวลาตัวเองสักหน่อยนึง อาจจะประมาณ สิ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องตัดสินอะไรตัวเองนะ เหมือนเวลาที่เราเปิดตู้เสื้อผ้าออกมา เราอาจจะรู้สึกว่าตู้เรารกใช่ไหม แต่เราไม่ต้องตำหนิตัวเองนะ คือที่ผ่านมาเราก็คงวุ่นวายมากอะจนมันไม่ได้จัดเรามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนใช้ไม่ได้หรืออะไรทำไมปล่อยตู้รก แต่ละคนก็มีตู้รกช่วงเวลาแบบนั้นนะ ฝ้ายก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเทออกมาค่ะ ไม่ต้องตำหนิตัวเองเลยนะ ถ้าเป็นการเขียน เขียนออกมาค่ะ เขียนโดยที่ไม่ต้องคิดว่าถูกหรือผิด เขียนเรื่องประเด็นต่างๆที่กวนใจเราอยู่ เช่น สุขภาพ การเงิน การงาน ความรัก อย่างนี้ก็ได้นะ เฮ้ย ทั้งเรื่องสี่เรื่องนี้มันกวนใจ แล้วถัดจากนั้นให้เขียนความคิดหรือความรู้สึกที่เรามีต่อเรื่องหรือประเด็นนั้นๆ เช่น เฮ้ย เรื่องความรักอะ เรากำลังรู้สึกสั่นคลอนมากเลย แฟนเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขียนออกมาค่ะ เขียนอย่างน้อยให้เราเห็นว่าข้างในเรามันมีอะไรอยู่บ้าง ถ้ามันเป็นการวาดรูปเนาะ อาจจะใช้สีอะไรบางอย่างที่มันแทนความรู้สึกเราก็ได้ แล้วถ้าเกิดยังไม่อยากใช้อะไรเลย ไม่ขอมีอุปกรณ์อะไรเลย เสียงของคุณค่ะ <laughs> คือเครื่องมือในการ express ที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ตะโกนออกมาก็ได้นะคะ ในพื้นที่ส่วนตัว ให้เวลาตัวเองได้เป็นอย่างที่มันเป็นอะปล่อยออกมาไม่ต้องคิดอะไร step ที่สี่ค่ะ หลังจากเราได้เทสิ่งต่างๆออกมาแล้ว ฝ้ายเชื่อว่าเวลาเราจัดของเราย่อมจะเหนื่อย reflect ความรู้สึกเรานิดนึงว่าเฮ้ยเราแบกอะไรไว้เยอะเหมือนกันเนาะ สังเกตและสัมผัสความรู้สึกที่เปลี่ยนไปหลังจากเราได้เทออกมานิดนึงค่ะ เพื่อที่เราจะเหมือนกลับมา grounding ตั้งสติให้ตัวเอง มาถึง step ที่ห้าแล้วเนาะ การจัดกลุ่มใหม่ จัดระเบียบใหม่ จัดเสื้อผ้าเราใหม่ เราจะเริ่มเลือกได้แล้วว่าเฮ้ยเสื้อผ้ากลุ่มเนี้ยยังใช้ได้ดีแยกไว้เสื้อผ้ากลุ่มเนี้ยมันไม่เหมาะแล้ว เออ เอาไปทำอะไร เอาไปบริจาคไหม ต้องเอาไปให้ใครสักคนหรือเปล่า ต้องเอาไปคืน ฝ้ายเปรียบเทียบแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาที่เราเททุกอย่างออกมาค่ะ เราจะเริ่มมองเห็นว่าตรงไหนคือปัญหาที่เราจัดการได้ ยังมีอะไรที่เราไป take action ได้ ตรงนั้นน่ะเราค่อยๆไปวางแผนไปใช้เวลากับมัน งานยังมีปัญหาใช่ไหม แล้วเราต้องทำยังไงกับงานตรงนั้นบ้าง ค่อยๆวางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่หรือบางทีมันเป็นเรื่องของความหงุดหงิดความแบบเฮ้ยอะไรไม่รู้ที่มันยังอยู่กับเราแต่เรื่องมันจบไปแล้วอะเราทิ้งมันไปได้นะคะ เวลาที่เราแยกทุกอย่างออกมาแล้วอะบางทีเราอาจจะเห็นนะว่าเราต้องไปทำอะไรต่อหรือมีอะไรที่จะช่วยเราได้ไหม เพราะฉะนั้นเราไปหาสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ เช่นงานนี้เราทำคนเดียวไม่ได้เราต้องติดต่อคนอ่ะเราไปติดต่อเป็นต้นเนาะ อันนี้ก็เหมือนเป็นขั้นตอนการจัดตู้ของเราใหม่ให้เรารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน อะไรควรจะอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จะได้หยิบใช้งานง่ายขึ้นนะคะสิ่งสำคัญเวลาที่เรารู้สึกล้น จุดสำคัญคือการได้หยุดแล้วก็ถ่ายเทเอาอะไรล้นๆออกไปจากตัวเราบ้าง แล้วเราถึงจะไปต่อได้ เหมือนที่พอเราจัดตู้แล้วในวันถัดไป เราจะหยิบเสื้อผ้าชุดที่เรามั่นใจมาใส่ แล้วก็ไปลุยกับงานต่อไปสู้กับสิ่งต่างๆต่อได้นะคะ และถามว่ามันเทเวลาไหนดี ลองหาช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตัวเราเองนะ แต่ขอให้เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกปลอดภัยในพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ ก็วันนี้จบลงไปแล้วนะคะ ยังไงลองไปเคลียร์ตู้ เคลียร์ใจ เคลียร์สมองกันดู เผื่อว่าพลังงานดีๆจะกลับมาหาเรา แล้วก็เอาพลังงานนี้ไปใช้ต่อในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคน แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในทุกเช้าวันเสาร์นะคะ ในทุกๆช่องทางของ Fastwork เลยค่ะ อยู่ข้างกันไปนะ